สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตรหน่วยบวกสาม เดี๋ยวจะเป็นตัวไหน ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ดหกหก ดูย้อนหลังกันคือเจ็ดสอง เจ็ด สอง ล่าง ศูนย์เก้า ล่างไปที่ศูนย์เก้า เราจะใช้ หน่วยบวกสามเท่ากับห้า หน่วยบวกสาม เท่ากับห้า หก เจ็ด แล้วนี่บวกห้านะคะ บวกห้า ห้าบวกห้าก็เป็นศูนย์ หกบวกห้า ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม จับคู่ก็คือ นี่นะคะ ห้าศูนย์ ห้าสอง หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดสอง ห้าคู่ชุด ตัดไหมดูเลขตัดด้วยไหมคะเนี่ย ดูเลขที่เราจะเอาตัดไหมคะ ดูเลขที่จะเอาตัดก็คือเราใช้หลักหน่วยนะ สองเจ็ดสอง ศูนย์เก้า เราจะใช้เลขสองลงมาเลยสอง สามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่นะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วหกไปไหน หกไปไหน <laughs> ข้ามข้ามขั้นตอนแล้ว สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์หกไม่มี ตัดออกไปก็คือสองห้านี่โดนตัดไปแล้ว สองห้าโดนตัดไปแล้ว หกสามนี่เนี่ยหกหกสามก็โดนตัดไปแล้ว ตรงตรงนี่นะเป็นไม่มาด้วยกัน สามสี่สามห้าสามหก ตัดออกไปเลยหกสามสามหก ต่อไปและก็ต่อมา ตัดด้วยดับดับด้วยตัดเลขที่ออกก็คือ แปดเจ็ดสอง ก็คือหกเจ็ดสอง แปดเจ็ดสองศูนย์เจ็ดสอง สองเจ็ดสองสี่หาง ก็คือตัวนี้ที่มา ต่อไปและก็ต่อมาเร็วที่แปดเจ็ดสอง ล่างไปที่สามศูนย์ เหมือนเดิม สามบวกสองเท่ากับห้า หกเจ็ด ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์ หนึ่งสองสามตัวเดาและตัวเดิม ตัวเก่าและตัวเดิม จับคู่ก็คือ ห้าศูนย์ ห้าสอง หก หนึ่ง แล้วก็หกสาม แล้วก็เจ็ดสอง อืม เจ็ดสองเขียนเลขเจ็ดสี่ <laughs> เลขหลักร้อยก็คือสองหกแปดศูนย์ นี่แหละ ตัดสองไปมันมาแล้วแปดมาแล้วตัดออกไปแล้วหกกับศูนย์ ก็คือ หก ห้าศูนย์ ลงมาไหม ศูนย์ ศูนย์ห้า หก ห้าศูนย์ ตัวนี้ไม่เอา <laughs> เขียนสองเทียกับผิดสองเทียเนาะโอ้ เฉียวกลับตัวด้วยทุกครั้งเลขสามหาง ห้าสองนะเพราะเลขตัวเดียวกันห้าสองโดนตัดไปแล้วหกสามก็ตัดไปแล้วเหลือสามหางเจ็ดสองงวดนั้นก็ออกไปแล้วเหลือสองหาง บนล่างเลยดินี่ เออเข้าไปบนล่างเลย ต่อมาก็คือ เลขดับเลขตัดก็คือเหมือนเดิมค่ะสองสามสี่ ห้า ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เข้าไปอีกก็ได้ ไม่มาด้วยกันแล้วมันก็มีที่หกสาม ไม่มาด้วยกันนะคะ หกสามหกสี่หกห้าหกสามสามหกโดนตัด สองสามสองสี่สองห้าโดนตัดไป ห้าศูนย์มีไหมไม่มี หกหนึ่งไม่มีเหลือสองหาง ทีนี้มาดูงวดสุด ที่เราจะใช้หกศูนย์ ห้าบวกสาม ห้าบวกสาม เท่ากับแปด เก้าศูนย์ ห้าบวกแปดนะคะ แปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เท่ากับ สาม สี่ ห้า หก แต่ตะเล็ดแต่แต่ตะเล็ดมาตัวไหนกันแน่ทีนี้ ไม่เห็นห้าศูนย์ศูนย์ห้า ก็คืออย่างนี้นะคะ ตัดอย่างนี้ ก็คือแปดสาม แปดห้า เก้าสี่ เก้าหก ศูนย์ห้า เราจะมาหาวิธีตัดออกอีกนะคะ ห้าชุด ก็คือ ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เอา สี่ได้จ้ะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ นี่ค่ะหกเก้าโดนตัดไปแล้ว แปดห้าโดนตัดไปแล้ว แปดสามมีไหมไม่มีไม่มีไม่มีแปดสาม มีแต่สามหก สามหกก็ไม่มี เลขเลขเลขที่มาด้วยอย่างนี้นะมันจะไม่มาเลยไม่เชื่อก็ลองดู <laughs> แล้วจะรู้ว่านี่คือเลข เลขที่ไม่มาด้วยกัน จะว่าเลขตัดเลขดับก็ไม่ได้ <laughs> เพราะมันไม่มีเลขดับ เหลือสามหางเลือกเลย สามหางจะเลือกอีกไหมนี่ จะเลือกก็คือห้าศูนย์มันแล้วก็คือตัดออกไป ห้าศูนย์มันแล้วตัดออกไปเหลือสองหางเอง เลขหลักร้อยก็คือ ห้าหกเจ็ด ห้าบวกสี่นะคะห้าบวกสี่ ได้เก้าเก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองอีกได้สาม หลักร้อยชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นสามไม่มีตัดออกไป เน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขเก้าห้าไม่มา ก็คือ เก้าแปดสาม เก้าสี่เก้า เก้าสี่เก้า หนึ่ง หนึ่งสามแปด เก้าสามเอาคอมเมนต์ไหม หนึ่งได้จ้ะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า ชอบตัวไหนจะชอบตัวนี้ ใครชอบมั่งก็จัด ใครขัดก็ผ่าน <laughs> เลขตัวนี้แหละ เท่านี้แหละนะคะ นี่คือเลขดับเลขตัดมันนะคะ ตรงๆ มาตรงๆนี่ยัง ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเนี่ยจะไม่มา บางทีก็ไม่อยู่ด้วย <laughs> ดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ สวัสดีจ้า